สพฺพรสံ ธมฺมรโส ชินาติ รสแห่งธรรม ชนะรสทั้งปวง บรรดารสทั้งหลายในโลกนี้ รสพระธรรมเท่านั้นเป็นรสที่ประเสริฐที่สุด เพราะเป็นรสที่หาชิมไม่ได้โดยทั่วไป ผู้ประพฤติธรรมเท่านั้นจึงจะได้ลิ้มรสแห่งพระธรรม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปตักชิมที่ไหนก็ได้ รสพระธรรมเป็นรสที่ประกอบด้วยความสุข เป็นสุขที่เหนือกว่าความสุขทางโลกี เป็นสุขที่ไม่กลับมาเป็นทุกข์ได้อีก ไม่เหมือนกับรสทั้งหลายในโลกบรรดามี เพราะรสเหล่านั้นลิ้มได้ชั่วครั้งชั่วคราว หลังจากนั้นก็จืดจางไป แต่รสแห่งพระธรรมนั้น มีเพียงผู้ประพฤติธรรมอย่างแท้จริงเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าถึงและได้ลิ้มรสนั้นได้ เพราะรสแห่งพระธรรมเป็นปัจจัตตัง เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน ไม่มีใครปรุงรสแห่งพระธรรมให้ใครได้ลิ้มได้ มีแต่ประพฤติเองจึงจะได้ลิ้มรสด้วยตนเอง เหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่ารสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง ไม่มีรสอื่นใดในโลกที่จะมีความโอชาน่าลิ้มลองเท่ากับรสพระธรรม